សួស្តីសិស្សទាំងអស់គ្នា สวัสดีครับนักเรียนที่รักทุกคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนภาษาเขมรของครูต้าครับ เดี๋ยววันนี้เรามาเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับโรงภาพยนตร์กันครับ
เพียบยนต์ แปลว่า ภาพยนตร์ กล แปลว่า หนัง หรือที่เป็นภาษาพูดของคำว่าภาพยนตร์นั่นแหละครับ เรื่อง แปลว่า เรื่อง เรื่องขโมย แปลว่า เรื่องผี หรือหนังผีครับ เรื่องกลุ่มแพลง แปลว่า หนังตลก เรื่องแบบวิทยาศาสตร์ แปลว่า ภาพยนตร์ไซไฟ หรือ Science Fiction ครับ เพียบยนต์ตกตา แปลว่า หนังการ์ตูน อักษรเซลขมา แปลว่า วรรณคดีเขมร เตอ แปลว่า ไป เมอ แปลว่า ดู ติง แปลว่า ซื้อ เกาะ แปลว่า จอง สมบท แปลว่า ตั๋ว จับพดาม แปลว่า เริ่มต้น จบ แปลว่า จบ ថ្ងៃនេះអ្នកទំនេរទេ วันนี้คุณว่างไหม ទៅមើលកុនជាមួយគ្នាទេ ไปดูหนังด้วยกันไหม រឿងនេះល្អមើលណាស់ เรื่องนี้น่าชมมาก ខ្ញុំចូលចិត្តរឿងនេះណាស់ ฉันชอบเรื่องนี้มาก ទិញសំបុត្ររឿងនេះផង ซื้อตั๋วเรื่องนี้ด้วย
เป็นไงกันบ้างล่ะครับ เรียนภาษาเขมรเกี่ยวกับโรงภาพยนตร์กับครูต้าง่ายนิดเดียวสำหรับวันนี้คุณครูขอกล่าวคำว่าจุมเรียบเลียขอลาก่อนครับ สวัสดีครับ